สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้องเข้ามาเปิดฟาร์มนะครับ มาเบิงแม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนานะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ เป็นแม่คอแม่รักตัวหนึงครับโอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เอาทองใหญ่หนาเลยครับของสร้างใหญ่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ
เอ้ยไหน
เดี๋ยวก่อนเดินขออนุญาตมาทักทายครับ
ยืนดีๆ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 ลูก
เจ้าของฟาร์มเจ้าของควายเฮาเนาะที่มานํกันครับมื้อนี้ครับ
ยืนดีๆยืนดี
ของ
ๆยืนดี
ขอเขาจะมีพี่ตึงครับพี่ตึงไงเป็นเจ้าของฟาร์มพี่ตึงสวัสดีครับ ครับผมพิกัดที่ตั้งเฮาบอกจักรอบไหมครับ
ผมนายสนธิศักดิ์พุทธิมา บ้านปูลู่ครับ อยู่บ้านปูลู่ครับ พิกัดที่ตั้งก็คือบ้านปูลู่ตำบลมันเสี่ยงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด หก สาม สาม ห้า เจ็ด แปด ครับ
ครับผมมื้อนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับพี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บาทวนครับผม
ครับพี่ยุ้ยแนะนำตัวพี่น้องเฮา ผ่านช่องบาโทนนะครับเจออย่างน้อ
ครับ ผมชื่อชัยศักดิ์ผิวดำครับชื่อเล่นชื่อยุ้ยครับ
ครับผม
อยู่นะครับอยู่บ้านปูลู่ครับ
เมื่อนี้ก็พี่ยุ้ยเนาะจะพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาชมแม่พันธุ์ควายงาม
ครับ
อีกตัวนึงนะครับพี่น้องครับสายพัฒนา นะครับ ตัวนี้แม่นี่เพิ่นซื้ออย่างครับ
ซื้อแม่ดวงจันทร์ครับผม
แม่ดวงจันทร์
ครับ
ครับผมเล่าก่อนได้ครับตัวนี้ครับ
แล้วก็เป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้มันครับพี่น้องครับ ใช่นะ ตันขนาดเลยครับพี่น้องสายเพชรอุดรครับ
ครับ
อายุ
อายุลูกสามนะครับประมาณหกปีครับ
หกประมาณหกปีเนาะลูกสาม
ครับ ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องครับพี่น้องครับ
ครับ
ตอนนี้ทับกับตัวใดไปครับ
กับยกจูเนียร์ครับ
โอ้บ่ธรรมดาครับผม
วันนี้เสียสมเกียรติมาผสมให้เองเลยครับ
สายใบโยกครับผมพี่น้องครับ ของ อ่าพ่อพันธุ์ควายงามของพี่เกียรติครับ สีหาสมบัติฟาร์มครับ
อันนี้ทับเองกับมือเลยครับเสียสมเกียรติทำให้เองกับมือเลยครับ
ครับผม ทับไห่นี่คือเขาผสมจริงบ่หรือว่านำ
น้ำเชื่อครับน้ำเชื่อมาผสมเอง
น้ำเชื่อเนาะ ครับไปการผสมเทียมครับพี่น้องครับ
ครับผม
กับส้นสูงเพิ่นครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้ นะครับ ร้อยห้าสิบนี่แม่พันธุ์ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหน่อยนะคือหายากบ่อยง่ายครับพี่น้องครับ
ครับหายากครับร้อยห้าสิบครับตอนนี้ชั่วโมงนี้เลยแหละครับ
หายากเลยร้อยห้าสิบนี่ครับ ในชั่วโมงนี้สายเพชรอุดรพร้อม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาสอบถามพี่ยุ้ยครับประเทศนี้ ลักษณะเด่นความงามเพิ่นครับเนาะเอาเอาแต่ละจุดแล้วกันเอาโซนขนาดก่อนครับพี่ยุ้ยครับ
ครับผม
แม่นี่ลักษณะเด่นความงามเพิ่น งามจังไดครับบอกพี่น้องนะครับ
เพิ่นหนาครับใหญ่อ้างดีครับ เพิ่นเป็นอ้างดีครับ เด่นเพิ่นก็คือบักพร้าวเพิ่นล่ะครับน้ำนมเพิ่น
เพิ่นมะพร้าว
ครับโครงสร้างเพิ่นดีครับคือสายเพชรอุดรมันเป็นเจ้าเนื้ออยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
แค่มันบ่ทันได้เต็มครับ ถ้าเลี้ยงให้เต็มนี่ก็นี่ไปก็นี่ครับ เพราะเนื้อหนังสิมาดีก็นี่นะครับ ขวัญดีครับพี่บ่าวโทนตัวนี้
ครับ
ขวัญดีลูกดีครับ เพิ่นให้ลูกดีน้ำนมเพิ่นดีครับ กระดูกโครงสร้างเพิ่นใหญ่
ครับ
หน้าเขาเพิ่นก็ดีครับ
เขาดีนะ
เขากุมบาทครับ
เขาอุ้มบาทนะครับเขาแบบนี้โอ้
ครับผม
เขางามครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวออกมาเบิ่งข้างหลังเป็นครับไปเถอะนี่ นะครับ
ครับขวัญดีครับขวัญเปิดสินขวัญทุกอย่างครับให้ลูกดีนะครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
แข้งขาดีเล็บดีครับว่าผิดหวังครับ แล้วลูกยัด
เบิ่งถ่ายเพิ่นอีกรอบนึงครับพอดียังมาบางยาเนี่ยเพิ่นไว้นี่ครับพี่น้องครับ
แล้วลูกยัด
นี่ครับเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ โอ้ ถ่ายหนาครับพี่น้องครับ ผมสีเต่าครบครับผม น้ำนมเนี่ยเรียกว่าพลังน้ำนมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเบิ่งเต่านมเพิ่นครับ
ยืนลูกยัด
ลำหาง
ยืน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 
ถือว่า ยาวครับพี่น้องครับ
ยืนลูกยืนยืน
นี่ครับเป็นอีกตัวหนึงครับแม่คอแม่หลัก
ยืน
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาสอบถาม พี่ตาครับผม นะครับ บอกพี่น้องนะครับพี่ตา
ครับ
จากเซียนเท่าครับความงามเพิ่นตัวนี้ครับลักษณะเด่นงามตรงไหนนะครับ
อ่าส่วนที่เห็นก็คือผมมักช่วงลำคอเพิ่นครับเพิ่นคอก่ายดีเป็นคือจั่งควายควายผู้เลยครับควายแล้วไอ้สันปลาข่อคอปลาเข็งนี่มาก่อนหมู่เลยแต่เหลียวเห็นควายแล้วก็ได้ส่วนลึกส่วนลึกส่วนหน้าเพิ่นนี่ครับไหล่เพิ่นกว้างส่วนลึก
ขวัญเปิดสินขวัญดีครับ
ครับ ส่วนลึกตรงนี้ครับ ครับส่วนลึกส่วนเอวบักพร้าวเพิ่น เพิ่นหนาดีครับเหลียวมาเห็นเด่นชัดเลยครับคอก่าย สันใหญ่ปานควายผู้พู้นล่ะครับ ครับแม่นครับครับ แล้วก็ตัวลำตัวยาวเนื้อหนังนี่มาเต็มเลยหนังหนาซาใหญ่ อ่า อ่าวท้อง เรือสำเภานี่มาแล้วลูกโตทรงยาวแท้ได้ลูกมาก็ยาวแท้ครับผมไปแท้ครับผม ลักษณะอ่างที่จะไว้ถ้าเก็บลูกเพิ่นก็โอเคครับมีบ่มีปมด้อยเลย ท้ายก็เปิด สะโพกสะโพกเปิดดีครับ เป็นควายน่าจะเป็นลักษณะน่าจะส่งลูกได้เก่งอยู่
ขวัญเปิดสิน
ที่ว่าขวัญ
แล้วมีขวัญเปิดซินครับครับแม่นครับผม
ขวัญเปิดสินตรงนี้ว่าเขาเอิ้นขวัญเปิดสินนะครับโอ้ถือว่าอาจจะเป็น
ครับผม ควายควาย
ตัวแรกที่เบาทนไทยทำมาขวัญเปิดสินนะครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับขวัญเปิดซินครับควายบ่หวงท้ายเพิ่นว่ายามผสมพันธุ์ก็สมง่ายเพิ่นว่า
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
ผสมพันธุ์ง่ายให้ลูก ให้ลูกเร็ว
เปิดตรงข้างๆพญาเพิ่นสองฝั่งเลย
ครับแม่นครับ
นะครับพี่น้องครับ
ครับผมควายเปิดสินสองด้านครับผม
นี่ครับชี้ชี้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับจุด
ครับ นี่ครับขวัญขวัญเปิดสินครับ
จุดนี้เนาะแล้วก็อีกฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ
นี่ครับจุดนี้ครับนี่เขาเอิ้นขวัญครับแล้วก็จุดเด่นอีกตัวหนึ่งควายควายตัวนี้มันจะมีขวัญพญานางแท่นนี่ตัวนี้ ครับคันอยู่นี่คือขวัญหามเงินหามทองเนาะอยู่เทิงๆนี่ครับพระเจ้าพญานางแท่นครับครับ
ครับ
ครับ
สองฝั่งเลย
ครับแม่นครับผู้พระราชานางเทิงหลังช้างนั่นแหละครับ
ครับ
ครับ เออวงเขาขอบแก้วนะครับไป
เขาอุ้มบาท
ครับผม
อืมครับ
ไปเพิ่นสิใส
บ่มีหม้องนั่นเลยครับ
ครับ ควายตัวนี้
เพิ่นให้ลูกว่าไม่ผิดหวังอะครับ
คือ ลักษณะควายแบบนี้คือเพิ่นสิให้ลูกให้ลูกได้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 ดีครับเพราะว่า
ครับผม
หนึ่งเพิ่นเพิ่นมีขวัญเปิดสินนี่ขวัญเปิดสินว่ายามผสมพันธุ์ ยามผสมพันธุ์เพิ่นก็เพิ่นบ่หวงนะมันสิผสมได้ติดง่ายเพิ่นว่า
ครับ
เออสูตรเก่าของเฒ่าโบราณเพิ่นว่ามันให้ลูกง่ายให้ลูกเร็วได้ลูกเร็วว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เอาเสื่องย่างได้ลูกรวดเพิ่นว่า ครับผม
โอ้ตัวนี้หนาครับทองมันลึกเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ
ท้องอ่างเรือสำเภานี่ ลักษณะท้องอ่างก็สวยครับผม
ตัวนี้ในทองเป็นทองที่สาม
ครับซองสามครับ
ครับ ทองหนึ่งทองสองลูกคุณเป็นยังไงครับพี่ยุ้ยครับ
ลูกเพิ่นนี่บ่ธรรมดาครับ ตัวแรกนี่ตอนนี้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเดือนครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบสองบวกครับ
อืม
หนาใหญ่ครับ
ครับแล้วก็ตัวสอง
ตัวสองนะครับ เดี๋ยวให้
คือตัวนี้เลยอยู่ฟาร์มเขาเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวอายเพิ่นกำลัง
ครับ ครับคือกันเลยแข้งขาดีครับแข้งขาใหญ่ครับ
ไล่มาพี่ครับกำลังสิบอกเพิ่นมาพี่ครับ
ลูกเพิ่นทุกตัวบ่ผิดหวังหรอกครับ
เพราะว่าแข้งขากระดูกโครงสร้างครับถ่ายใหญ่ครับ ขอโทษเห็นแล้วนะครับ
ตอนนี้แปดเดือนแล้วครับของยกจูเนียร์ครับ
โอ้ตอนนี้ท้องแปดเดือนแล้ว
ครับผมมีใบมีหลอดครับ
นะครับ
เสียเกียรติเพิ่นมาผสมให้เองเลยครับ
ประเทศนี้ ตัวนี้ครับที่อยู่ประเทศพี่น้องเฮา สนใจอยากจะเอาไปพัฒนาครับตัวนี้เฮาเปิดแบงค์นำบ่
เปิดด้วยครับ
เปิดอยู่เนาะ
เปิดแบงค์อยู่ครับ
เปิดเปิดนี่ให้พี่น้องมาเบิ่งเป็นบ่หรือว่าจังไดครับหรือ
เอ่อราคานี่เป็นหลังไม้นะครับ
เป็นหลังไมค์เนาะ
ครับให้มาคุยกันหนาคอกครับให้มาเบิ้งอยากให้มาเบิ้งตัวจริงเน้นตัวจริงนะครับ
ครับผม
ครับเน้นมาเบิ้งตัวจริงเพราะว่ากล้วยคันอยากให้ซื้อกล้วยราคา ที่นั่นก็อยากให้มาเบิ้งตัวจริงนะครับ
ครับผม
คือผมอยากเน้นเบิ้งตัวจริงเลยครับ ครับผมมาคุยกันหนาคอกเลยครับสมัครครับผม
ครับพี่น้อง เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายเพิ่นนะครับ ลูกชายอายุกะตอนนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนครับผมโอ้พ่อได้ครับนี่ครับ
เป็นหลานเบิ่มพันล้านครับผม
โอ้เป็นหลานเบิ่มพันล้าน
มันเป็นหลานเบิ่มตัวเดียวไอ้พอเดียวกันครับ
โอ้ถ่าย
ตัวแรกครับ
อืมครับเบิ่งครับพี่น้องครับ
ตอนนั้นมันท่านในนั้นครับ ตอนนั้นคุ้ยมันยังบ่ทันได้ว่าพอพันหลายก็เลยเอา
ครับผม
มันขึ้นก็เลยเอาทับน้ำบานพอน้ำบานกับว่ามันว่าขี่ไร่ครับใหญ่ครับร้อยห้าสิบขึ้นร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปกรมแล้วครับ
โอ้สูงแล้วไปได้ครับตัวนี้ครับ
ไม่ได้วัดจักเทียครับตัวลูกมันครับ
ลูกชายนี่ถือว่าบ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
น่าจะได้ร้อยสามสิบนะ
แข้งขาดีครับ
ต้นหางใหญ่ครับแข้งขาดีครับท้ายพุ่นนะ
ครับโค่นหางนี่ครับใหญ่ครับไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะครับ
โอ้
ถ่ายยังดีครับเบื้องแม่เพิ่นรถครับแม่เพิ่น
เบิ่งหน้าตาเพิ่น
เพิ่นให้ลูกออกมาพันธุกรรมออกมา บ่ผิดหวังครับ
โอ้หน้าผากใหญ่ครับหัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
กระบาลหัวหน้าเขาดีครับ
นาโน ครับเบิ่งพุ่นนะ
เรียบเลือบเพิ่นก็ดีครับ
เขาเขาเพิ่นเปิดกว้างนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เขาเพิ่นก็เปิดดีครับ
อาจจะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึงนะครับพี่น้องครับดาวลงเลย
ครับ
อาจจะไปคุ้มฝูงหรือว่า นะครับผู้ใดที่มองหาพ่อพันธุ์ นะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเขาเปิดพี่น้องสนใจก็เฮาก็สิเป็นโคมเลยเนาะ
ครับเป็นโคมเลยครับ
ครับส่วนราคาก็
ก็
หลังไมค์
หลังไมค์เนาะครับเนาะราคาก็มักยังเขามาคุยกันครับ
ครับผมพี่น้องครับ มาค่อยเข้ามาคุยกันแต่ว่าในใจก็เห็นเจ้าของเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเอาไว้พัฒนาอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาแม่นบ่
เขายังเขามา ครับ
ครับแต่ว่าถ้าพี่น้อง มาฮอดมาถึงนะครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งนะครับบ่แน่ก็ คุยกันได้กับบ่แน่นะพี่ยุ้ยนะ
ครับผมคุยกันได้กะ
<laughs> ครับผม
แบ่งเครื่องครับราคาก็มีในใจอยู่ครับคันคันว่าคุยกันมัก
แบ่งกัน แบ่งกันไปพัฒนาครับพี่น้องครับ
อีหลีกะ แต่ว่าผมเน้นมาเบิ่งตัวจริงนะครับ
ครับผม
ครับ
เห็นมาเบิ่งตัวจริง
อยากให้เขาว่าชมตัวจริงเลยครับมาเบิ่งมาจับเข้ามาหยังเบิ่งครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปครับก่อนจะไปเบิ่งแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเนาะครับผมพี่ยุ้ยฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับ
ครับผม ก็ฝากถึงกับ เกษตรกรเฮากับพัฒนา
ครับ
ครับกล้วยใหญ่ให้ไปนำกันนะครับ ครับเลี้ยงพัฒนาไปนำกันซอยกันครับให้บ้านเฮามีกล้วยใหญ่ ครับ เพื่อที่สืบสานอนุรักษ์ ต่อไปเนาะครับให้ลูกให้หลานเฮาได้เห็นครับมีกล้วยใหญ่ ในบ้านเฮาครับ สมัยนี้มัน กล้วยใหญ่มันก็ บ่ค่อยมีคือแต่ตะกี้เนาะครับเนาะเขาเจ้าก็ขายหมดเนาะ คุมื้อนี้กล้วยใหญ่นี่หายากครับคันใหญ่ก็มีก็แพง ตัวที่ผู้ใดหามาได้นี่ก็ถือว่า โชคดีแหละครับ
ครับผม
จะไปหาจับหาชกมาได้นี่ก็ถือว่าโชคดีหลายครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ เขาก็เลี้ยงไว้โดนแล้วครับตัวนี้ได้หลายปีแล้วสามปีแล้วครับจนได้ลูก ลูกเป็นจนใหญ่หมดแล้วครับ
ครับผมครับ
ว่ามัก แต่ว่าคันมีพี่น้องเพิ่นอยากแบ่งก็คือเขามา ชมมาเบิ่งกันหน้าคอกครับ
ครับผม เอาโอเคครับพี่ยุ้ยครับเมื่อนี้บาโลคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกับขอบคุณพี่ยุ้ยหลายๆขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ที่อนุญาต เปิดฟาร์มแล้วก็แบ่งปันความงามให้พี่น้องเฮารับชมครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ก็ มาชมตัวจริงได้นะครับตัวนี้ก็เปิดแบ่งคือกันนะครับแต่ว่าราคาก็มา คุยกันอยู่หน้าฟาร์มหน้าคอกเขาเลย ครับผม ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับพี่ยุ้ยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่บ่าวทวนครับ